ภูเก็ตเขามีร้านอาหารมากมายเลยนะคะ จะขอแนะนำร้านร้านหนึ่งนะคะ อยู่ริมหาดป่าตองค่ะ ร้านนี้เห็นวิวทะเลสวยมากเลยแกร้านนี้จะอยู่ริมหาดป่าตองนะคะ
ร้าน
มาถึงปุ๊บก็ต้องขึ้นลิฟต์มานะคะ กดที่ชั้น 4 ค่ะ ร้านจะอยู่ข้างบนสุดบนดาดฟ้าแบบนี้นะคะ ชื่อร้านมานินา Brunch and Bar จะมาแบบคู่รักหรือว่าจะมาแบบเพื่อนๆก็ได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าวิวดีมาก นี่ข้างบนนะคะ ก็จะเห็นเป็นวิวทะเลป่าตองแบบนี้เลยค่ะ ชิลมากนะคะ
ค่ะ
มีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม ซึ่งราคาไม่แพงเลยนะคะ ข้าวผัดกะเพราอาหารตามสั่งอาหารไทยก็มีหมดเลย
ได้นั่ง
สัมผัสวิวดีๆนะคะ แล้วก็ฟังเพลงนะคะ ชิลๆด้วย จิบเบียร์ได้ด้วยภูเก็ตแล้วนะคะ
มา
ก็มาเที่ยวหาดป่าตองนะคะ แล้วก็ลองมาหาอะไรอร่อยๆที่ร้านนี้ก็ได้นะคะ ที่ร้านมานินา Brunch and Bar กลางวันก็วิวสวย
กลาง
กลางคืนก็นั่งฟังเพลง ดื่มเบียร์ชิลๆได้เลยเขาจะเปิดช่วง
ร้าน
11 โมงนะคะ ถ้าอยากจะมาทานอาหารเที่ยงนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ มีอาหารตามสั่งพร้อมให้บริการเลยค่ะ มาถ่ายรูปสวยๆค่ะ เห็นวิวดีๆแบบนี้ได้เลยนะคะร้านเขานะคะ
แล้ว
ออกแบบตกแต่งนั่งสบายมากเลยนะคะ ใครสนใจหาที่พักแถวหาดป่าตองนะคะ
ค่ะ
ร้านนี้ก็เป็นร้านหนึ่งนะคะ ที่สามารถมาเที่ยวดื่มกินได้ค่ะ